ว่าตำหยังไปแฮง ฝากยาย
แต่ไอ้ม่อนแบบบ่มีสีมีวัน คนบ่ดี
เป็นแต่งตัวบ่ขึ้น คนงามคือแต่งตัวบ่ขึ้นเนาะ
ดีค่ะ หกมือคุณนะคะ
เอิ้นหาเด้ล่ะ
เอาไปเดี๋ยวนี้
ผู้ใดแน่เพิ่นไล่ไป พ่อ แม่ เออ โอ้ย เก่ง โอ้ย นู่นน่ะ มันกินเอง นู่นน่ะ นู่นน่ะ เก่ง เอิ้น เอิ้น
เอายกโป้ให้อาร์ต ยกโป้ อย่างงี้ อย่างงี้
ไม่หนู ไม่หนู
โอ้ ไม่โน ไม่โน ไม่โน
ไม่โน สิขายจักบาท
ไม่โน ไม่โน ไม่โน
ไม่จ่อ ไม่จ่อ ไม่จ่อ
เอา
อ้าว เก่งจังเลยลูก เก่ง เก่ง
เก่งจังเลย เอาน้องพลอยไปกิน กินกับน้องเพชร น้องเพชรกิน
น้องพลอยกินข้าว
กินเจ้า
ดูน้องเพชรกินข้าวอยู่นู่น น้องเพชรกินข้าว
เจ้า
กินข้าวกับน้องเพชร
หาเสียกัดกากหมูไหม
ข้าวผัดอันแซ่บๆ คือของเฮาสมัยตะเก้าไหม ที่แม่เคยขายอยู่ร้านนะ นี่ เห็นสิล่ะ แซ่บ เขาว่าแซ่บ โอ้ แซ่บบ่ล่ะ
พลอย พลอย เออ พลอย พลอย เบิ่งนี่ พลอย พลอย เออ พลอย พลอย มากินข้าว
เขาเอิ้นมากินข้าวนี่ น้องเอิ้นมากินข้าวนี่ พลอย พลอยมากินข้าว
เออ นั่งนี่ นั่งนี่
พลอย พลอย มานั่งนี่ นั่งนี่ นั่งนี่ พลอย โอ้ โอ้โห โอ้ย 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 โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เสียงข้างไง
เห็นไหม ถึงเวลาเขาก็กิน เห็นไหมลุงวิทย์ เขากินข้าวเอง เขาเก่ง
เก่งมาก
เก่ง เก่ง เก่ง
เก่งมาก
เก่ง เห็นไหม อาจี
เอาแม่เจ้าภาพเอิ้นดิ อาจี อาจี ไม่ได้มาแล้วใส่ก็ยังว่ามีแต่พญารุ่นเด้อเอิ้น
ก็เอิ้น อาจีดีกว่า ก็เอิ้นฮะ กันเอิ้น เอิ้นบ่ดี บ่หน่อยที่ หน่อยๆ นึงได้เอิ้นว่าอาจี อาจี
อาจี อาจี
เขาจำเอาเนาะ อาจี
แต่ย่าบอกกัน โน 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 เดี๋ยวแค่เดียว
เออ อาจี อาจี
ช่วยบ่ ช่วยบ่
เขาน้องพลอยทั้งโต๊ะหมด ฮะ
ด้วย
อันนี้ป้าบิวมาแล้วน่ะ ป้าบิวว่าไง ดูดูสิ ป้าบิวว่า ป้าบิว ป้าบิว ป้าบิวน่ะ ป้าบิวส่งอะไรให้ไม่รู้นั่น ป้าบิว
ไปดูป้าบิวเร็ว ไปดู ไปดู
ป้าบิว
เอา อันนี้ใครโทรมา ใครโทรมาเร็วๆ น้องพลอยมารับโทรศัพท์เร็ว
สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณลำดวน
ฮัลโหล
สวัสดีปีใหม่ป้าบิว ป้ายุ้ยนะคะ
อยู่ไหนคะ
สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะคะ Happy
อาร์ตอยู่ไหน
Happy Happy New Year
ปีปีปี
<laughs> ปีปีปี Happy Happy to you
ฮัลโหล
โอ้ เดี๋ยว
ตำรวจ
Happy Happy Birthday
เอาย่าจะ
ย่าไม่อยู่ด้วยกันสักคืนเหรอย่า
แม่สวัสดีครับ เอาย่าสวัสดีจ้า ย่า
สวัสดีจ้า คุณย่าก่อน ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
จุ๊บก่อน จุ๊บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะย่าก่อน
โอ้